Hi everybody สวัสดีค่ะ รักพาทุกคนนะคะมาชม ทะเลนะคะทุกคน พอดีว่าไม่มีอ่า คือต้องถ่ายวิดีโอด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยว ก็พาชมทะเลนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็เย็นอยู่นะคะทุกคน อ้าเย็นเย็นเย็น มีเปลือกหอยด้วย นี่ เดี๋ยวพาดูเปลือกหอย นี่ Oh my god ระวังนะคะ ระวังเปลือกหอยบาดขานะ ก็เหมือนหาดทรายบ้านเรานั่นแหละ เราก็จะมองเห็นตึกที่แบบว่า เนี่ยนะคะ ที่มันแบบ สูงสูง ตึกที่สูงที่สุดในโลกนะคะ อยู่ในประเทศดูไบนะคะทุกคน หอยกัน เก็บเปลือกหอยไป ไปบ้าน เราพักโรงแรมนั้นนะคะ เห็นไหมตรงกลางอ่ะ สวยมากนะคะ มันจะมีแบบ อันนั้นทะเลจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ เขา
Toilet โอ้ชน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนนะคะมาชม รีวิวนะคะห้อง hotel นะคะโรงแรมนะคะดู ดูนะคะแบบโหโคตรสวยมาก สวยสุดยอดเลยนะคะสมกับเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะคะ โหดูดู ดูดูดูนะคะแบบ ตรงนี้ มีไฟด้วย กระจกนะคะแล้วก็โคมไฟ โหตรงนี้ก็ออกแบบมาแบบว่า โคตรสวยนะ ตรงนี้ก็มีกระจกด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็มีตู้เซฟนี่ก็เป็นกระจก ตู้เสื้อผ้านะคะแบบมีกระจกนะ นี่ค่ะก็จะมี air conditioner นะคะทุกคน ทีวีขนาดใหญ่แล้วก็แบบ ตกแต่งแบบนี้ แล้วก็กระจกอีกนะคะทุกคนชอบมากเลยอ่ะแบบการตกแต่งที่แบบว่าใส่กระจกอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ การตกแต่งเขา รวมถึงตรงนี้ด้วย ดูเขาตกแต่งด้วยอะไร ตกแต่งแบบไม่ธรรมดานะ สุดยอดจริงๆค่ะ